ขอเชิญเข้าร่วมการแข่งขัน Jerhigh Dog Talent การแข่งขันแสดงความสามารถน้องหมาครั้งแรกในประเทศ การแข่งขันของน้องหมาที่จะมาโชว์ความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเห่าดัง นั่งรอได้นาน ร้องเพลง อ้วนไม่มีใครเท่า ไม่ว่าน้องหมาของคุณจะมีความสามารถแบบไหน ก็สามารถเข้าแข่งขันได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 086 611 5514 หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook Pet Lover by Jerhigh ก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่บูธของ Jerhigh ในงาน Thailand International Dog Show 2011 ฮ5 และ 6 Impact Arena เมืองทองธานี ในวันที่ 30 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคมนี้นะครับ
ผมมาทีไรนะจะต้องชิม จะได้รู้ว่าที่ผมเคยชิมครั้งแรกเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ยังมีรสชาติเหมือนกันไหมสำคัญที่สุดต้องดูจากน้องสุนัข
อ๋อค่ะ
ว่าเขาดมแล้วเนี่ยเขารีบกินไหม
อ๋อ
ถ้าเขาดมแล้วรีบกินกลิ่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าเขาดมแล้วเขาปฏิเสธแสดงว่ากลิ่นเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลง เอาเธอหยิบเลยจะได้ขายดี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาอันสำคัญมากๆเลยนะคะที่ลูกโป่งเนี่ยจะประกาศถึงผู้โชคดีนะคะที่ตอบคำถามเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าที่ถามกันไปว่าน้องข้าวปั้นนะคะหรือว่าน้องสมหวังดาราหนุ่มสุดฮอตของเราเนี่ยนะคะเขาแสดงละครเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ผู้ที่ตอบคำถามถูกนะคะแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะนี่ค่ะเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะรับไปเลยนะคะ thumb drive นะคะ4 กิกจากบัฟฟาโลค่ะมอบไปเลยค่ะ ค่ะแหมก็ทำงานเดินเมื่อยล้ากันมาตลอดเวลาแล้วเนี่ยลูกโป่งก็รู้สึกว่าต้องหาอะไรที่ผ่อนคลายแล้วก็สบายๆบ้างนะคะโดยการที่ไปฟังนักร้องเสียงคุณภาพอีกคนนึงนะคะซึ่งเขาเนี่ยได้รับความนิยมมากนะคะติด6คนสุดท้ายนะคะของรายการที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากก็คือ Thailand Got Talent นะคะไปฟังน้องเบลกันเลยดีกว่าค่ะ
ปรบมือดังๆต้อนรับน้องเบล Thailand Got Talent สวัสดีค่ะ ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเลือนนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ
ลืมว่าคือจะคงก็ไม่มีทาง ที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม
เดี๋ยวมาฟังอีกหนึ่งเพลงซึ้งๆเนี่ยซึ่งเบลนำมาฝากทุกๆคนในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นเพลงที่เบลเนี่ย ใช้ออดิชั่นนะคะ เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ที่รู้เป็นอยู่นั้นคืออะไร
เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามและรักมันไม่ไหว
ก็รอเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่หนึ่งมันตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ช่วย ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไป มากมาย But don't you so สักตาย Yeah to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze, love is a riddle. I don't know where to go. I'm trying to do it alone. I've tried and I don't know why.
ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไหรแต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ
มีการเปิดเผยในอินเทอร์เน็ตทั่วโลกและที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
คุณร็อบบี้วิลเลียมส์
ค่ะ
ก็ยังชื่นชมน้องเบลของเราด้วย
แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้
ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะถ้าเกิดใครที่เลี้ยงสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ไหนก็ตามหรือว่าสัตว์ประเภทไหนก็ตามก็อยากจะให้รักแล้วก็ทะนุถนอมดูแลเขาให้ดีๆนะเพราะเขาก็คือหนึ่งชีวิตบนโลกใบนี้
ค่ะ อือหือ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็รักเขาไปนานๆด้วยก็แล้วกัน
ไม่รู้ว่านานเท่าไหร กว่าที่ฉันจะลบเธอออกจากใจ กว่าที่ความทรงจำดีๆมันจะเลือนหายเพื่อเธอได้รักใครอีก
และนี่คือความสุขนะคะที่เจไฮค่ะนำมามอบให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ ที่อยู่ภายในงาน Pet Expo Thailand ของเรานั่นเองนะคะ
โอ้โห พี่เบลของเราเนี่ยเสียงดีมากๆเลยนะคะเนี่ย ตอนวาซาบิอยู่บ้านเนี่ยก็ได้ยินแต่เสียงพี่ลูกโป่งร้องเพลงคนเดียวบ่อยๆ ยิ่งเวลาจะมีคอนเสิร์ตนะคะ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการของเราก็หมดเวลาลงไปอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ บริษัทบางกอกเรดิโอ TA Communication นะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ให้ทีมงานของเรานะคะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ แล้วก็สถานที่นะคะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชม บ๊ายบาย
วันนี้การทำงานของพี่ลูกโป่งและวาซาบิก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต่อนั้นต้องติดตามชมกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้น้องวาซาบิและพี่ลูกโป่งขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ